สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่อง Family SRITHAPTHAI ค่ะ วันนี้ก็จะพาเจ้ายักษ์น้อยนะคะ มาเล่นน้ำค่ะ เล่นน้ำสระนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเจ้ายักษ์น้อยจะกล้าลงเล่นไหม ยักษ์น้อยจะกล้าลงเล่นไหมยักษ์น้อย
ครับเดี๋ยวลองดูนะครับสระน้ำใหม่นะครับสุพรรณษาก็กว่าจะกล้าลงเล่นนะครับผม เอา
ลองดูสิ
ลองดูลองดูเฮานี่เฮา โอ้ เอานี่เฮา โอ้
สุพรรณษาลงเล่นน้ำแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่กล้านอนนะคะ ที่จริงเขาต้องกล้านอนด้วย แต่นี่สุพรรณษาไม่กล้านอน
มามามา มาแล้วครับ เจ้าสุดหล่อมาแล้วครับ มา มาเลยมา มา ขึ้นมา มา มา มาแล้วครับผมมาแล้วครับ เออ เออมามา โอ้เจอกองดิน ทำยังไง เอา
อันไงดะยังเดินหน่อยเพราะอะไรแซงแก้วไปเคลียร์แก้วไงดะได้
มา มาลูกมา มา มาเร็ว มา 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 เดี๋ยวไปเล่นสนุกกว่านี้อีกลูกมาเร็วมา ไปเล่นสนุกกว่านี้อีกมีถังน้ำมาเล่นอีกมาเร็ว มา
มาเร็วยักษ์น้อยเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา
มาเล่นน้ำเร็ว
เดี๋ยวกินน้ำกันเฮ้าเฮ้า
กินน้ำไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำในถังน้ำจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เพราะเป็นถังใหม่ด้วยค่ะ น้ำยังไม่ค่อยสะอาดต้องให้กินไว้ก่อน
ตักดี ตัก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเจ้ายักษ์เนี่ยจะกล้าเล่นหรือเปล่า ตักก่อนมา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  เอา เมื่อกี้สุพรรณษาครับโอ้โห
กล้าเล่นแต่ไม่กล้านอนใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่เพราะว่าสุพรรณษาเขา ห่วงพี่นะครับแล้วกลัวเหมือนแบบว่าเขาแบบไม่ปล่อยพลังเต็มที่นะครับ มามามา เดี๋ยวไปเล่นน้ำสนุกกว่านี้อีกมาเร็วมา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 
มาเร็วมาลองดูสิมาลองดูสิ
มาเร็ว เก่งมา
ไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับสวยครับสวัสดีครับเสียงด้วยครับหน่อยเสียง สวย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมชื่อยักษ์น้อยครับมาแล้วครับ มาเร็ว มา
นู่นคุณพ่อสายหลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ มา มาเร็ว
สัตว์แล้วเลยลูก
มาขึ้นมา
มาลองดูสิยักษ์น้อยจะกล้าลงไหม
มามาลูกมา มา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 เร็ว มาเร็วมามามา มาเร็วมามามา มามามา มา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  ตักตักตัก ตักตัก มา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  มาเลยมา
มาดูสิมาลองดูสิ
มามาเร็วมา
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้
ๆมาเติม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  มาเร็วมาก้าวขามาพวกมา มาเร็ว
มัดไว้ตรงนี้เลยลูก
มาเร็ว นั่นมามามา จำจำจำ สนุกสนุกสนุกเร็ว มา
โอ้ยักษ์น้อยกล้าลงนะคะกล้าลงแบบไม่ปฏิเสธเลย
เก่งเลย เอา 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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงเอา นั่งลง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  นั่งลงนั่งลง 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 นั่งลงเลยนั่งลง
นั่งลงเลย
เออ น่ะ
อ้าวเอาแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ ยักษ์น้อยเริ่มแล้วค่ะ โอ้
เบาเบา ค่อย ค่อยเห็นไหม เบาลูกเบา
เล่นแรงกับสุพรรณษาอีกนะคะนี่
โอ้ โอ้ย ค่อยค่อยค่อยเบาๆลูกเบาๆ
จะออกไปไหนนะนา
มามามาเล่นเร็วค่อยค่อยมา เอา เอา
โอ้เอาแบบ ระเบิดระเบ้อเลย
อันนี้เล่นหนักครับ ค่อย
<laughs>
ถอยถอยลูกเบาเบาเบา
โอ้ถ้ามีน้ำพุข้างบนด้วยนี่สงสัยจะดีมากเลยคุณพ่อ
เหรอใช่ไหม
เออ ใช่
ทำยังไง
เพราะว่ามันต้องมีต่อสายแล้วก็ทำน้ำพุข้างบนด้วย
เออเนาะเออดีดี
มันถึงจะเปียกข้างบนนี่มันเปียกแต่ข้างล่างมันไม่เปียกข้างบน
ใช่ใช่ช้างไประบายเนาะถอยมา มาคนเก่งมาเร็วมาถอยมาเร็วมา เออตัก
นี่เขาก็จะเล่นแต่ช่วงล่างช่วงบนไม่เปียก
เอา
ต้องมีน้ำพุข้างบนด้วย
ถอยมา ถอยมา เออเอา เล่นอีกเล่นอีก เอา เออ ถอยมา เออ
โอ้บารมีสนุกมากเลยค่ะยักษ์น้อย โอ้สนุกมากเลย
อย่าคน
พี่จีมาเสียบสายยางให้แม่หน่อย
ถอย
สายยางหลุด
ถอยมาถอยถอยมา เออเล่นเร็ว โอ้ครับยักษ์น้อย เดี๋ยวพี่อ้อรอพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ค่ำแล้วนะครับ มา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 ถอยไป จะไปนั้นไหมถอยมา เออถอย
อ่ะเอาอีกสักรอบสิอีกสักรอบ
ฮะ
เอาอีกสักรอบสิ
ไอ้สรุปเร็วถอยมา คุณ มามามา เอา เอาเอาดิเอา ถอยมา ถอยมา
คุณพ่ออาบน้ำให้น้องหน่อย
เออ เอา เออ ถอยไหม
อาบน้ำให้หนูหน่อย
อาบน้ำนะครับถอย
เห็นไหมคุณแม่ถึงบอกว่าถ้ามีน้ำพุข้างบนมันจะดีกว่า
เออน้ำอ่างเล็กเกินเนาะ
ฮะ
อ่างเล็กเกิน
อ่างไม่เล็กหรอกอ่าง
เออ
อ่างก็ใหญ่อยู่พอได้อยู่แต่ว่ามันต้องมีน้ำพุอยู่ข้างบนด้วยหลุดอีกแล้วน้องฟิล์ม
เออเอาแล้วเอาแล้ว ถอยมา มา มา เปียกหมดเลย
<laughs> เสื้อเปียกหมดเลยพี่จิบอกเสื้อเปียกหมดเลย
มามามา อ่ะพอแล้วเนาะคุณรอ วิ่งถอยไหมถอยไหม เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ครับตัวรอมาพอแล้วแค่นี้แหละมา มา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 เอา มา มา เข้ามา เออ เอา
ยักษ์น้อยก็ยังไม่กล้านอนอีกนะคะยักษ์น้อยยังไม่กล้านอน
เอาถูถูถู ถูถู
ต่อไปผมจะเล่นข้างใน
เอาไปเล่นไปเล่น
<laughs> น้องช้างไม่กล้าเล่นนะคะวันนี้พี่จิจะเล่นน้ำ พี่จิจะเล่นน้ำว้าวเต็มที่เลย
ช้างช้าง
<laughs> ช้างจิอ้าวน้องๆไม่กล้าเล่นนะคะวันนี้พี่จิเลยลงเล่นเองเลยใช่ไหม
ครับ สบายจะตายมันไม่กล้าเล่น
เออ สบายจะตาย
นอนเล่นในค้างนี้
พี่มาเล่นกับพี่จีเร็ว พี่เจม เล่นน้ำกับพี่จีเร็ว ฮะ มาเล่น โอ้ย อาบน้ำให้ก่อนนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วไม่กล้านอนนะครับผม ตัวยักษ์ มา พี่อ้อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ค่ำแล้วนะครับผม มา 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 ถูเร็วถู พี่จีเล่นน้ำแทนแล้วนั่น
เออพี่จิเล่นน้ำแทนนะคะเล่นน้ำแทนน้องๆ
ถูไป
ผมมุดน้ำได้1 นาที
โอ้มุดน้ำได้1 นาทีพี่จิบอก คุณพ่อมีอะไรจะฝากไหมคะคุณพ่อ
ครับผม วันนี้นะครับก็ลองมาปล่อยให้ ยักษ์น้อยเล่นน้ำดูนะครับผม ก็เล่นตุ้มตามตุ้มตามนะครับผมแต่ว่ายังไม่ชินเท่าไหร่นะครับใหม่ๆนะครับยังไม่กล้าที่จะนอนราบลงนะครับผม แต่ก็สนุกสนานมากเลยนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนสระน้ำให้น้องช้างนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับผมเบนมาบนสูงสวัสดีครับสวย สวัสดี สวัสดีสวยเลยสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเร็วขอบคุณเร็ว
สวัสดีสวย ครับก่อนเร็ว
ขอบคุณคร
ครับ ครัับวันนี้พวกเรา
บ
พ่อลูกนะครับเจ้ายักษ์น้อย วันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ